อืม หลับแซบเกิน โอ้ยทำไมข้างนอก มันยังไม่ชัด ยังไงวะเนี่ย
เราไม่ได้
อืมอืม โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำ ช่างมันแล้วกัน รู้สึกว่า วันนี้ก็หลับเยอะอยู่เหมือนกันแฮะ
เรารู้ความแปลกๆนะคะ อืม
หน้าตาคุ้นๆ
วิ่งทันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ใจนี่
ขอบคุณนะ เดี๋ยวนั้นเราอยู่ขึ้นเสียงเดียวกันหรือเปล่าแบบนั้น
อืม ใช่ถูกถูกถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคโอเค
อืม
อ่าฉันรู้สึกเหมือนเคยเจอนายมาก่อนนะ
เออใช่ เคยเจอกัน ก่อนที่ เออผม จะ ออกไปอ่ะ อืม ว่าแต่ทำมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมด้านบนมันถึงแดงแป๊ดขนาดนั้นอ่ะ
บนไหนอ่ะฉันไม่โอ้โห
นั่นอะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันนะฉันก็ เพิ่งจะเห็นไม่ได้ดูอะไรเลย
อืม ไม่ไม่ใช่หรอกคือว่า เห็นมันมืดมาสักพักใหญ่แล้วน่ะจนคิดว่า ตอนเช้าแทบไม่มี
ฉันนี่ก็ ไม่เห็นว่ามันจะเช้าสักทีนะ
อะไรวะเนี่ย ทุบแม่งเลย อ้อน้ำเหรอ
ใช่
น่าจะเอาไว้กัน
โดนที
พวกพนักงานได้อยู่
แล้วก็กันเราได้ด้วยแหละ
หึ เสียงจากที่ใด
โดนทีแล้วตายเลย
ไม่ได้ดักไว้ตรงนี้แล้วกัน
เออ ระวังแบบว่าเดินไปโดนเองแล้วกัน
ฮะตัวอะไรวะนั่นอะ
ฮะ
คือพนักงานกลายพันธุ์หรือไงเนี่ย
ก็ว่านะโอ้
ควรเข้าไปปะ
มีกระตุกกระตุก
อืมกระตุกชักกระตุก
ก็ ถ้าคิดว่าสู้ได้ก็ลองเข้าไปดู
เพิ่งพักฟื้นเราดูหน่อยแล้วกัน
โอ้เลือดสาด
โป่ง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  โป่งโป่ง โป่งโป่ง โป่ง
ไปเลย
ดาบหักเลย
อย่าพังเลยนี่
โอ้ขอโทษ
ตรงไม่เป็นไร
ได้เลยปะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่แดงเนี่ยเรา
เอ้ยอะไรอะไร ถ้ามันจะ
ไม่เหมือนก่อน
มืดขนาดนี้
นะ
งั้นคงไม่ต้องพักเอ่อ หลบมุมอยู่ในบ้านแล้วมั้ง
ไม่ดีมั้งฉันว่ามันเสี่ยงมากเลย
อืม
ว่าแต่นายชื่อของใช่ไหมอ่ะ
ใช่ชื่อครอก
โอเคครับ
หลายคนชอบเอ่อ ชอบเรียกฉา ฉายาสองอย่างว่า ไอ้ขี้ง่วงกับ ไอ้นาฬิกาพวกเนี้ย ชื่อมันคล้ายๆแต่เสียงมันคล้ายๆกันว่างั้น
เข้าใจแล้ว รู้สึกว่าเหมือนจะมีเด็กที่ชื่อซุ่มซ่ามด้วยนะแต่ว่าเธอหายไปอ่ะ
ซุ่มซ่ามเหรอ ไม่คุ้นเลยแฮะ มัน
เป็นเด็กน้อยอ่ะเธอบอกว่า เหมือนเธอจะมาตามหาแม่ด้วย
โห
ซึ่งอยู่ดีเธอก็หายไปฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่
รู้สึกว่าที่นี่มีผู้ประสบภัยเยอะจังเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะ
อืม เอาแล้ว คน คนอื่นนี่ยังรอดกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ยังเล่าอ่ะนะเหมือนเขาจะไปตามหารอยเลือดอะไรสักอย่างแล้วก็อะไรพูดสตรอเบอรี่อะไรไม่รู้พวกเธอ
อ๋อสตรอเบอรี่ อืมเจ้า robot มัน มันส่งข่าวมาเหรอเห็นมันก็พอจะรู้เรื่องอะไรพวกนี้เยอะอยู่นะ
อือฮึคงงั้นเดี๋ยว ฉันขอเก็บลูกสมุนแป๊บนะ
อือฮึ เพราะว่าล่าสุดอะมันเคย มาบอกผมอยู่ว่า อะไรวะ แบบอะไรมุมมุมสักอย่างเนี่ยแหละ
ฉันมาที่ได้ก็เพราะ robot ด้วย
อ่าใช่ใช่ มันตัวนำทางก็ดีแหละแต่ว่า พอถามทางออกอะมันไม่ค่อยบอกอะเหมือนมันน่าจะไม่รู้เหมือนกัน
คงงั้นแหละ
อืม อ๋อ ใช่เราเลือกที่ว่าหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอะ ไม่ใช่ก็ได้นะ
ลองเดินไปก่อนดู โห เมนใครหกปะ ไม่กล้าเหยียบเลย
น่าจะ ไม่น่าใช่เมนชนะฉันก็ว่า เอาเป็นว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้เถอะ
<laughs>
มันเป็นเรื่องของผู้หญิงฉันว่าถึงฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้เท่าไหร่
แม่ชอบพูดบ่อยจน ไงไม่รู้อะ
โอ้โหเข้าใจ ฉันก็เป็นบ่อยจนน่ารำคาญนะมัน รบกวนเรื่องเรียน
อืม ไม่มีขนมด้วย
เก็บไปแล้วไม่เป็นไรหรอกยังไงเดี๋ยวฉันก็เหยียบน้ำเหมือนเดิมมันก็ถือว่าเป็นการล้างแหละมั้ง
อืม อืม
อ๋อ อ๋อเรายังอยู่โอเค
รู้สึกว่าบริเวณนี้มันไม่ค่อยมี ไอ้พวกพนักงาน
แต่ฉันเหมือนเจอพนักงานตัวดำๆด้วยอ่ะมันไม่เชิงเป็นพนักงานสิ
อันนั้น อันนั้นน่าจะแปลกเลย
ใช่แล้ว มันก็ตีฉัน ก็เกือบบาดเจ็บแต่ก็กลับมาได้เกือบหลับแต่กลับมาได้นั่นน่ะ
อืม อือฮึ เฮ้ยมีรถเข็นด้วยว่ะ
ทำไม
<laughs>
ฉันอยากนั่งอ่ะ
มานั่งเล่นเปล่า ไหนลอง
ไม่น่าได้นะ
อ่ะลองลองลองขึ้นนะ เออขึ้นไม่ได้
นั่งไม่ได้
แล้วถ้าลองแบบอุ้มอ่ะ โป้ง <laughs> ลงเถอะ อุบาทเกิน
ยกล้อ
เฮ้ย ตรงนี้เหรอ
ไหนอ่ะฉันไม่เห็นอ่ะ โอ้
กูไม่ได้ไม่กล้าเข้าเลย
เราจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายให้
โอเคขอบคุณครับ
ข้าพเจ้าจะส่ง ลำคอของท่านไปในสามสองหนึ่งตุ้ม
รู้สึกฉันได้ยินเสียงอะไร
เอโย what's up
โอ้
เอ้ย
โอ้
อยู่ไหนน่ะ
อยู่ด้านหน้า
เอ้ย
ฮะ
สวัสดีพอดีพวกฉันมาเคลียร์ของหมดแล้วน่ะ
อืมให้
แต่มันก็อาจจะเคลียร์ไม่หมดแหละ
ให้ช่วยขนเลยไหม
ช่วยกันเก็บหน่อยนะ
ได้ได้ได้
ดวงฉันไม่ดีเลยอ่ะ แต่อะไรก็ไม่รู้ไปหามั้งเนี่ย
ไหน เราว่ามันไม่มีแล้วนะ เราไม่เจอแล้วอะ มีอีกเหรอ
อยู่ที่ฉันน่ะ
อืม
ไม่ไม่หมายถึงว่าเรา เก็บทั่วแล้วแหละ
โอ้โหทั่ว
อ่า งั้นดูก่อนก็ได้นะเผื่อบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้
อืม
เอ่อฉันมีคำถามมีตัวอะไรในนี้หรือเปล่า
ไม่น่ามีนะ
ไม่มีไม่นะ
โอเคงั้นไป สุดระแวงนิดหน่อย
ถ้ามีฉันคงน่าจะแบบ
เพราะถ้ามี อืมถ้ามีฉันคงจะวิ่งเตลิดแล้วนะ อืม
เธอสิ้นประชนแล้วใช่ไหม
เกือบเออไม่ใช่ นะ
ฮะ
ง่ายง่าย
ง่ายง่าย
พอแล้วแหละมันน่าจะหายหมดแล้วอ่ะไม่มีแล้ว
เอาเยอะจัง
อันนี้บันไดอืม เหมือนแล้วจริงๆเนี่ย
อืมเดี๋ยว
จริงๆเลย
เดี๋ยวขอเก็บไม้หน่อยแล้วกัน
มันมีวิกตู้เย็นด้วยแหละ
แบกตู้เย็นมาได้ไหม
อ่า เราได้ iron ไว้กับ iron มาเนี่ย ถ้าของดีที่สุด
ว้าว
น่าจะเจอ ไอรอน
อืม iron ที่เป็นเหล็ก เอ๊ะ
โอ้ฉันเจอ ฉันเจอทีวี
ทีวี
ของดีมาก ไหนลองเปิดซิ
เหมือนเหมือนจะไม่มีแล้วนะ
อ่าฉันได้ไว้สติ๊กอะไรมัน
อร่อยเลยอืม
เก็บไว้ไม่ไม่ได้ใช้
ช็อกโกแลตเหรออ๋อ
เก็บเก็บไว้เผื่ออาจจะได้ใช้ประโยชน์
นี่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 เอาไป อ้าว
อืม เนี่ยของมันเอาไปแลกของได้ไม่ใช่หรอ
อ้าวเหรองั้นขอ
เราจำได้ เอ้า
ขอ
พ่อค้านั่นน่ะเอาโยนไม่ได้ อ๋อนี่ไง
สงสัยมันติดกาวแล้วมั้ง กาว
มันอาจจะไม่อยากให้เธอเพจก็ได้นะ
เอ้ย
โอ้ยฉันหาของไปทำห้องดีกว่า
เราว่าเราเรากลับก่อนดีกว่า
รอด้วย รอด้วยนะ
ขุดขุดโหดขุดโหด
อืม
ฮะ
อืม
เธอไม่เห็น
ดีนะฉัน โอเคกับสิ้น
โอเคเราจะทำไม่เห็นมันแล้วกัน
งั้นที่แบบว่าเราไม่เห็นน่าจะดีกว่านะ
ทำได้แหละมั้ง มั้งนะ
เราไม่เห็นแล้วเราก็ไม่สนใจมันน่าจะดีกว่า
เดี๋ยวเธอวิ่งหนีเลยนะ
อืม
ก็ฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่สนนะฉันสับตีนแตกอ่ะ
ไหนเธอบอกว่าเดินดีกว่า จะได้ไม่กระหายน้ำแล้วก็ไม่หิวน่ะ
อ๋อพอดีฉันอันนี้แล้วน่ะฉันอ่ะไม่กระหายน้ำแล้วไม่เยอะน่ะ
อืม
หายโอ้โห
ถ้าเป็นการแก้ตัวที่เดี๋ยวฟังขึ้น
ก็อ๋อโอเคปิดแล้วไหม
เดี๋ยวฟังไม่ขึ้นดีนะ
ขี้หมูดิ
ไม่หรอก
โป่งโป่ง
อะไรฉันทองได้โปเตโต้ได้เหรอฉันว่าทองน่าจะได้เลยนะ
ขุดแม่ง
เราอยากได้เพชรอ่ะ มันแลกมีดได้ เราจะได้เอามาจ้วงเธอเอ้ยไม่ใช่ จ้วงไอ้พวกบ้านั่น
ของที่ทุบเมนจะไม่กลัวว่าเจ้าของเมนจะมาตามเลยหรอ
อืม เอาไปเผาทิ้งน่ะ
ไม่มีอะไรไม่
ไม่ใช่เผาสิ
อ๋อ
เอ่อบีบน้ำตาลแล้วก็เผาทิ้งเผื่อจะได้ว้าวปวดแสบปวดร้อนมากกว่าเอ้ย
อ่า หาก็คือ ไอรอนอันเดียวทำอะไรไม่ได้เลยที่จะเรียกว่าทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่เล่นอยู่ไหนเนี่ย
ฉันว่าฉัน
ฉันฉันเก็บลูกสมุนฉันอยู่
จะนอนละบ๊ายบาย
มาช่วยหน่อยสิ
ฉันน่าจะหมดเหมือนกัน
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
นะ
โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ยฉันขอโทษฉันขอโทษ
คนน้องเลือด
สาดกระจายกระสาดกระจาย
เออ นี่เก็บเก็บไว้เผื่อน่าจะมีประโยชน์ อ๋อเก็บเก็บเราเล่นให้หมดกันแล้วกัน ปึ๊บ
โอ้โห ว้าวฉันเห็นพัดลมพัดลมน่าใช้มากแต่ตอนนี้โอ้โหเจ็บ
เก็บไหม
ของกินก่อนนะ โอ้ของเต็มตัวเลย
เฮ้ย เก็บได้ด้วยเหรอ
อะไร
เอาสักตัวสองตัวแล้วกัน พัดลม
ว้าวแต่ของฉันเต็ม
<laughs> น่าจะเก็บไว้ให้แล้วกันสัก เอ่อ อันนี้ เก็บไว้สองตัวก็เดี๋ยวแบ่งให้หนึ่งตัว
โอเคขอบคุณมาก
สมุดนี้ขอแล้วกันนะ
โอ้ ห้องฉันจะต้องมีสกีบิดี้เอ้ย
สกิปปี้
เอานายไม่เคยฟังหรอแบบว่า แบบถ้าแบบบ้านนายมีน้อยก็จะมีแบบน้องบ้านฉันร้องร้องทั้งวันแหละ
ไม่มีน้องอ่ะ ลูกคนเดียว
ก็ดี เลยไปสิ
อืม
ว้าวลูกสมุนขอเก็บก่อน
ตอนไหนจะถึงบ้านอ่ะ
อีกนาน ไงนะ โอ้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  โอ้ประสงค์ ฉันเกือบหลุดไปอีกมิติหนึ่งละ
อืม เรียบร้อย
เกือบหลับแต่กลับมาได้
มันเดินไกลจังเลยแฮะ โลใกล้ถึงแล้ว มันจะใกล้ถึงแล้ว อืม
ไง ถึงแล้วหรือเปล่า
เอามาล้างนี้แหละ โอ้โห เยอะเกิน
โอ้ ของที่แลกได้คือแบบว่า
เหม็นไข่แตกครับ โอเค ล้างมือแป๊บ สกปรกเกิน แล้วนี่ใครเนี่ย you can ฮะ
นะคะ You can
<laughs> เดี๋ยว
you are gay
เดี๋ยว
ให้
เดี๋ยว ไม่ใช่ละ
ฉันก็ว่างั้นแหละ
you can gay เลยเหรอ
โอ้ฉันเห็นนะ you are ไม่ใช่เหรอ
เออเขาอาจจะหมายถึงว่า อ๋อหมายถึงซื้อขาย อ๋อ
ว่า you can trade แต่น่าจะมีคนมือบอลไปเขียนละมั้งนะ
อาจจะใช่ สงสารพ่อค้าว่ะ
ก็จริง จริงโอ้ฉัน
นี่มีที่พักเรียงอ่ะ
มีแล้ว
ตรงไหน
โอ้ในบ้านของปิ่งของนั่น
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวกลับบ้านตัวเองละ
โอเคโชคดีแหละ
อืมให้ย้ายลำคอให้ไหม
ไม่เป็นไรเราตะโกนคุยกันแบบนี้ก็ได้
<laughs>